เมื่อคืนนี้ก็ประเดิมสนามกับเชลซีเป็นที่เรียบร้อยสำหรับมอยเซส ไคเซโดครับโอ้โหทำเสียจุดโทษซัดด้วยนะครับล่าสุดทางด้านของโปเชตติโน่กุนซือของเชลซีให้สัมภาษณ์หลังเกมเมื่อคืนนะครับบอกว่าพอใจนะกับผลงานของไคเซโดแม้ว่าจะทำทีมเสียจุดโทษนะครับ ล่าสุดมาริซิโอ โปเชตติโน่กุนซือของเชลซีได้พูดถึงผลงานของไคเซโดกองกลางคนใหม่ว่าเป็นที่น่าพอใจแม้จะทำเสียจุดโทษก็ตามนะครับเราต้องบอกว่าแข้งทีมชาติเอกวาดอร์อย่างไคเซโดเนี่ยถูกส่งลงสนามนาทีที่ 61 ของเกมครับแทนที่ของเบนชิเวลแต่ช่วงท้ายเกมเจ้าตัวไปดึงเอเมอร์สันนะครับทำให้ทีมต้องเสียจุดโทษกลายเป็นประตูปิดท้ายให้กับเวสต์แฮมเอาชนะไปด้วยสกอร์3-1นะครับ เมื่อถูกถามถึงการทำเสียจุดโทษของไคเซโดเนี่ยทางโปเชตติโน่บอกว่า มันส่งผลเสียกับทีมอย่างมากเราเล่นได้ดีในครึ่งแรกแล้วจากนั้นมันก็ยากขึ้นในครึ่งหลัง เราไม่ได้เล่นด้วยวิธีที่เหมาะสมและเรามีการเปลี่ยนรูปแบบเรารีบตัดสินใจและผลักดันการตัดสินใจเพื่อสร้างโอกาสและมันเกิดขึ้นเมื่อเป็นทีมใหม่ผมมั่นใจว่าเราจะเริ่มเก็บชัยชนะได้ ทางไคเซโดบอกเราว่าพร้อมแล้วผมคิดว่า30นาทีกำลังดีมีสิ่งดีๆหลายอย่างเขาอาจจะผิดหวังแต่เราต้องเดินหน้าต่อไปและเขาจะเป็นผู้เล่นที่ดีสำหรับเราอันนี้คือสิ่งที่มาริซิโอ โปเชตติโน่ได้พูดถึงไคเซโดนะครับในการประเดิมลงเล่นให้กับเชลซีครั้งแรกเมื่อคืนนี้ น่าจะผิดหวังไปหน่อยครับที่ทำให้ทีมเสียจุดโทษนะครับแต่ผลงานโดยรวมเป็นที่น่าพอใจสำหรับกุนซืออย่างพอชนะครับโปเชตติโน่ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของไคเซโดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม